สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้ว
โทรศัพท์เครื่องน้อยอยู่ไส
อยู่นี่เอากระเป๋าเขียว กระเป๋าเขียว
เอาของลงเลยบ่
เอากระเป๋าเขียวเข้ามานะ
เออจักว่าจั่งใดแล้วเนาะ อั่น
อืม
จ้าจ้าอย่าลืมเด้อ มาโลดเขาเจ้าก็พร้อมให้อยู่
จึงอึ๊บเอาไว้แม่ เอาแต่กระเป๋าเขียวล่ะมา
อ๋อ โอเค
เออ กับถุงใด
อืม บ่บ่
เขาเจ้าคือบ่มาตั้งชื่อนี่วะ
เอาเอา นะ
เขาเจ้าคือไปตั้งไกลแท้วะ
อืม
ไป
ไปก่อนเลย
ถือได้บ่
ได้จ้ะ
มาเออ
เอา เอาจั่งซี้ อั่น
มาแม่
เดี๋ยวแม่
เพิ่นน้อยอยู่ไสล่ะ
พู้นย่างพู้นแล้วพู้นย่างพู้นแล้วพู้น มันหิวข้าว มันหิวข้าวแต่ตื่นขึ้น หนักบ่
ยัดยัดยัดลงในนี้เลยบ่
ถุงหูมันสิบ่ขาดบ่ยัดได้ก็ยัด เออจักว่าอิหยังแหน่แต่ละมื้อแม่สิกินอิหยัง
กินก๋วยเตี๋ยวซดน้ำน้ำ
ฮะ
อยากกินซดน้ำน้ำ
ซดร้อนร้อนบ่
สั่งบ่น้อโต๊ะ
สั่งเลย ไปสั่งเลย จะได้กินเร็วๆ
เต็มสวัสดีครับ
พี่ปอสวัสดีครับ
เอียงแดง
โอ๊ยกะตาแม่ยายติ๋มจักอิหยังหนักคือหยังนี่ว่ามันจักสิบโลน่ะเปล่ามีซุอย่าง แม่โต๊ะเพิ่นเดะนี่ มีคนนั่งแล้วเบิ่งแหน่หั้น
อย่ามาพี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเสร็จนั่งรถผู้ใดนั่งอยู่หั่น
โอ้โฮมีของของเพิ่นแล้ว
ตอนนี้พูดเนี่ยเตียวถึงได้ว่าง
โต๊ะนั่นเด้โต๊ะยาวๆนั่นอันนั้นของข่อยผ้าเช็ดตัวไผบุอันข่อยจองมาให้
เออพู้นน่ะโต๊ะว่าง กินอิหยังดีวะ
ก๋วยเตี๋ยวตัว
กินก๋วยเตี๋ยวล่ะ แม่มาสั่งเอาเส้นหยัง
สิมาหาวอีก
ยังไม่ได้ศึกษาเลยยังไม่รู้เลยว่ามีอะไร
ฮะ
อ๋อบ่เส้นเล็กบ่ว่าบ่มีเด้อเส้นเล็กบ่ว่าบ่มีเด้อ
ข้อยหิวหลายข้อยสั่งจำเส้นบ่ได้แล้วตอนนี้
เส้นเล็กบ่ว่าจักเล็กบ่เล็กบ่รู้ล่ะ ต้องถามแม่ค้า
กิน
เล็กพิเศษน้ำตก
บ่มีหมู่ว่าซั่นให้เอื้อยไปอยู่จั่งใดเอื้อยไป ฮะ
ของแม่รถบ้านขนาดไหนชิ้นนั้น
เอาอัน
พี่เปาอร่อยไหม
แม่
เราเดี๋ยว
ภาพแรก
คือน้องของของกับนี่มัน
เอาอิหยังดีวะกำลังคิดอยู่พ่อสิกินอิหยังอู้มีบักพริกกี้ มีบักพริกกี้
พี่ปุ้ยมากินบ่
สี่ห้าลูกพอดี แต่ว่าสีแดงไม่เอา เอาแต่สีเขียว
มันไม่มีสีแดงมีแต่สีส้ม
ส้มก็ไม่เอา <laughs> ส้มบ่เอา เอาแต่เขียว
หน่อยมันบอกว่ามืออื่นบ่มีหมู่ว่าซั่น
ของน้องวุ้นเส้น เส้นพิเศษ
ไปละ
เอากับแม่บ่ได้ไปน้ำบ่แม่ติ๋มบ่
แต่ของสิได้
ของแม่แล้วเส้นเล็กบ่
ได้ไปน้ำบ่
ไป
เออ
ไปค่ะค่ะแม่ติมไป
เส้นเล็กพิเศษ
โอ
แล้ว
้
ของแม่ยายแหม่มเอามีขาวบ่จ้า
ผู้ใดไปแต่งตัวให้
แล้วก็มีขาว
เออหนูฝากพี่ตั้นค่ะ
อ๋อ
เอาเข้าไปรถหยังบัดนี้
กะเพราหมูชิ้นไม่เผ็ดของ
รถบัสเขาอยู่บ่
เขาไปทำงานนี่นะ
ใคร
รถบัสเขาสิไปอยู่บ่มื้ออื่น
อือ
กะเพราหมูชิ้นพี่ไม่เผ็ด
มื้ออื่นวันที่ยี่สิบพี่น้องเขามีงานอยู่อันโรงเรียนบ้านแพงเนาะค่ะ อันมื้ออื่นเขาจัดคอนเสิร์ตเอา
หิว
นักร้องไปร้อง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ว่าบ้านป้าบ่โจรเนาะค่ะไฟไหม้มื้ออื่นก็เลยมีคอนเสิร์ตอยู่พุ่นน้องฮักแพงก็จะได้ไปด้วย
มุนแน่นอีหลีนี่ของแท้ของแท้
อ่าแต่ละมื้ออื่นเขาแต่งตัว
เป็นเป็นแอดมินค่ะแต่หนูบ่รู้เด้
ปุ้ยยังหลงลืมเลยพ่อบ่รู้จัก
อยู่ไกลงานนะว่ามื้ออื่น
ฮะ
อยู่มื้ออื่น
บ่แล้วบ่แม่นเป็นร้อยโลพู้นบ่พี่เปา จากบ้านแพงไปอุบลเขื่อนอุบลรัตน์
จากบ้านแพงไปอั่น บ่ได้นอน
เรามื้อแลง
แปดร้อย
แปดร้อยพู้น
อุ้ยเราสิไปจั่งใดล่ะรึจั่งสิทัน
เป็นร้อย
ไปไสไปงานไปอันใด
บัดกลับขึ้นมางานอีกนี่แหล้ว
ฮอดยามใดก็ยามนั้นพู้นแหล้วเนาะ
บ่
แม่เอาเอาสร้อยอยู่ในนี้มาใส่
อืม
พอดีอยู่เต็มบ้านเลย
อ๋อ ไปก่อนแล้วจั่งกลับมาติเนาะ
ถึงของชี้นั่นตอนไหน
แล้วงานแล้วก็ไปต่อเลยเหรอ ไปฮอดพู้นก็สิหกโมงกว่ากว่าทุ่มหนึ่ง ออกจากบ้านแพง
อ้าวเจ้าสิ โอ้
มื้ออื่นเช้าก็สิฮอดเก้าโมงเก้าโมงกว่าพู้นล่ะ
ยอดวิวก็ขึ้นมันผ่านไทย
อืม
ลายมือแล้วว่า
บ่ได้ถ่ายติ อ้าวเจ้าคือกินง่ายแท้เจ้าคือบ่เอาเปียกออก
อืมจริงจริงเหรอแซ่บ
อ้าว
อิหยัง
มันบ่ขมบ่เปา
บ่
อ่อน
ติ
อ๋อมันอ่อน
แล้วสิเอาไปนั่งแกะกินเล่น
ผู้ลางคนเขาเจ้ากินจั่งซี้เดะมัน
นี่เลากัด
ค่อยบ่เจ็บท้อง
แม่แม่
บ่
มันเป็นยาได้แม่เนี่ย
น่ะเนี่ยผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันบ่เจ็บท้อง
อ๋อ
มันเป็นยา
โอ๊ย ทางนี้ล่ะเอาเปียกออกนี่แหล้วเนาะ
ตาลตัวนี้บ่ขมหอม
อืม
อืม
หน่อยเป็นแบบนี้บ่
บ่จ้ะเอาก่อนเลย คันแม่นหนูกินน่ะหนูสิเอาเปียกออก
บ่ไปทำมีดไม่ปอกอยู่ว่าบ่เอา
อ๋อ
มันอ่อนๆมันแซ่บ
กัดเอาเลยติ เป็นยาพร้อม
เป็นยาครับคือฟักบัวเถอะถ้าแบบสักหนึ่งข่อยสิบ่เอาเม็ดข้างในมันออกเออกินไปแล้วมันขมๆ
ข้อยหิวข้าว เออ อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวทางบ้านพ่อกินแต่ใส่แต่กะปิ
บ้านพ่อ
ของพ่อน่ะแปลกกว่าหนูว่า
บ้านนู้นใส่ถ้วยหรือเปล่า
เออแม่น
กะปินี่แหละกะปินี่แหละมันแซ่บ
นั่น
ถูกต้องถูกต้องแล้ว
ซอสกระใส่อยู่บ้านซอสใส่
อันเขาจะปล่อยคลิป
แต่ว่าใส่กะปิด้วย
พ่อโก้เนี่ยบ่ทันลูกทันหลานแบบ
แลนบ่ทันแม่เขา
พ่อโก้แล้วยางแล้วบ่ทันนิดหน่อย
บ่ไปดอกว่า
อุตส่าห์อุตส่าห์มาลัดก้อนหมูที่จนสิกดโทรศัพท์ได้สองคนที่ท้ายแล้ว
คนนี้ทายแล้ว
แม่นี่แบบ
เฮาบอกพิกัดอย่างดีเฮามาลัดรถอย่างดีเฮาบ่ทันขึ้นกล้องสองคิงโอ้มันก็เร็วโพด
ความไวเป็นเรื่องของปีศาจ
หนูเห็นในในคอมเมนต์ถาพ่อโก้เนี่ยลูกบ่ทันยางบ่ทันหมู่
โอ้
โอ้ยเอ็นดูพ่อโก้
เปล่ากลับ
ไปแม่ก๋วยเตี๋ยวไปพุ่น
ลม
เอาบ่
สวยเป็นสวยบอกพี่
บ่ข่อยบอกแล้วแหละว่าข่อยย่างไปห้วนนั่นท้องเที่ยวข่อยนาลา
ไว้ของเจ้าของ
ยืนเกียกอยู่พี่
บ่แม่ของเจ้าของยังอันเต้
แม่ของเจ้าของสองรอบนี่หน่อยได้ก้อนหมูว่าดิ
ไปแม่น่านน่านน่าน
บ่นาลาแล้วได้กินแล้วไปคลิปนี้ฝากไว้สำนีค่ะพี่น้องค่ะ
ฝากไว้ก็ฝากฝากไว้แท้
เอานี่
เขาเสร็จแล้วไง
ฟ้าข้างนี้แล้วค่ะบ๊ายบาย
ฝาก
คลิปหน้าค่ะพี่น้อง
ฝากลูกชิ้นไว้ในท้องเลยบ่ค่ะ
กินค่ะ
โอ้มันกินมีเลี้ยงไว้มึง
แม่ป้าบ้าน
เลือกเลือกกินเสียนรถก่อนลูกลูกชิ้นเอาไว้ที่หลังแบบพ่อนะ
คันเขาตีกันไส้บ่ได้กินเด้กินลูกชิ้นก่อน
อมไว้พร้อมที่ละลูก
อมไว้ข้างกับไอ้แก้ม
เอออมแล้วก็เอาไว้ลงคือเก่า
มันอมอยู่เดียวบอกคือเป็น
แต่งหน้าเองนะ
กินน้ำกินเสียนไว้ก่อนแล้วก็อมลูกชิ้นแล้วก็ค่ายไว้คือเก่า
เดี๋ยวจะได้อีกสองคน
โอ้เอาไปดอกคลิปเดี๋ยวไปสเปค่ะกินข้าวกินน้ำกันก่อนเดี๋ยว
เสียงโอ้ย.